สวัสดีครับ บ้านสวนปีกไม้นะครับ วันนี้จะพามาชม บ่อเลี้ยงปลา แบบ ผ้าใบนะครับ จะทำโครง ขึ้นมาแล้วก็ ใช้ผ้าใบ ผ้ายางดำครับ มาปูแล้วก็ใช้เลี้ยงปลานะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ ตอนนี้ ขุดหลุมฝังเสาไว้เรียบร้อยแล้วครับ ขนาด 4 เมตรคูณ 2 เมตรนะครับ ผมเดี๋ยวรอดูว่า เสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะทำโครง เสร็จแล้วนะครับ เป็นโครงรอบๆของ บ่อเลี้ยงปลานะฮะเราใช้ไม้ไผ่ทั้งหมด ครับ เมื่อกี้ ตอนตีตะปูตอนทำก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะฮะไม่มี ขาตั้งกล้องนะฮะ ก็เลยเสร็จแล้วถึงได้มาถ่าย เราก็ทำง่ายๆนะฮะก็ มีแต่ไม้ไผ่ ตัดไม้ไผ่ตีเป็นครอบ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับตอนนี้ เราก็เตรียมที่จะ เอา ใช้แผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับ มา ลอง มาใส่ด้านข้างแล้วก็ เพื่อที่จะเอาเตรียมผ้ายางใส่ชั้นหนึ่งนะครับ ที่ต้องใส่สมาร์ทบอร์ด เพราะว่ากลัวผ้ายางขาดนะฮะ เลยใส่แผ่นสมาร์ทบอร์ดรองครับ เดี๋ยวรอชมต่อไปนะครับ นะครับหลังจากที่ ตอนนี้ก็ ใช้แผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับ ทำเป็นผนัง นะครับรอบๆเพื่อที่จะ ปูผ้ายาง ทับลงไปอีกทีนะครับเพราะว่าผ้ายางผมเป็นผ้ายางแบบบางนะฮะ ก็ หาซื้อได้แถวบ้านก็มีแค่ขนาด ความหนา 0.12 มิลนะครับ ก็เลยกลัวผ้ายางขาดนะฮะถ้า ปล่อยผ้ายางสัมผัสกับไม้ไผ่โดยตรงนะฮะ เป็นที่เป็นแมลงไม้ไผ่ เนี่ยผมเลย ครับในด้านข้างจะเป็นอย่างนี้นะฮะ จะเป็นไม้เป็นโครงไม้ไผ่แล้วก็ ถ้าไม่ใส่สมาร์ทบอร์ดก็กลัวจะผ้ายางจะขาดนะฮะเพราะว่าผ้ายางบาง นะครับส่วนสมาร์ทบอร์ด ผมได้มาในราคาถูกๆนะฮะเป็น ของมีตำหนินะครับมี ที่ทางร้าน เขาขายแบบ ขายโละสต็อกนะครับ เป็นของมีตำหนิแบบบิ่นแตก อะไรประมาณนี้ฮะผมก็เลย ได้มา ก็ในราคาถูกมากๆนะฮะ ตกแผ่นหนึ่งไม่ถึง5 บาท <laughs> ก็เลยเอามาทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาซะเลย ครับเดี๋ยวจะปรับพื้นให้เสมอแล้วก็จะปูด้วย พวกกระสอบแล้วก็พวกที่นอนเก่าฮะพวก ผ้าห่มเก่าผ้านวม ก็จะมาปูพื้นนะฮะเพื่อ ไม่อยากให้ผ้ายางสัมผัสกับดินโดยตรงนะกลัวว่าจะเกาะ กับเศษไม้เศษอะไรขาดนะครับ โอเคครับ ครับตอนนี้ เราก็ปู ผ้านวมเรียบร้อยนะฮะ โอ้โหน่าลงไปนอนจังเลย บ่อเลี้ยงปลาโดย ผ้านวมเก่านะฮะ <laughs> ก็ปู ผ้านวมเก่านะครับเพื่อไม่ให้ ป้องกันไม่ให้ผ้ายางดำเราขูดกับ พวกของมีคมด้านล่างนะครับพวกเศษไม้เศษอะไร ก็เลย มีผ้านวมเก่าอยู่พอดี2 ผืนไม่ได้ใช้ทิ้งไว้นานแล้วนะฮะก็เลยมา ปูซะเลย นะครับก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เห็นนะครับต่อไปก็จะ เอาผ้ายางดำมาปูแล้วนะครับ ครับตอนนี้ ปูผ้ายางดำลงมาแล้วนะฮะ ปูผ้ายางเรียบร้อยแล้ว ครับเอาผ้ายาง ใช้ผ้ายางขนาด 3.6 เมตร 3 เมตร 60 เซนนะครับคูณ ความยาวก็6 เมตรนะครับที่สั่งที่ซื้อมานะครับ ยาว6 เมตรกว้าง3 เมตร 60 เซน นะครับก็ปูได้พอดีนะครับ ใช้ กิ๊บหนีบผ้านะครับ หนีบรอบๆไว้เดี๋ยวจะเปิดน้ำใส่แล้วค่อยจัดผ้าใหม่นะครับเพื่อให้พอน้ำมัน ใส่น้ำลงไปมันก็จะมีแรงดึงของน้ำ ไปแล้วก็ขยับคลิปใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับลงเหยียบได้นะครับผมเลย ดี ปูที่นอนเก่า ผ้านวมเก่าไว้ก็เลยมั่นใจนะครับกล้าลงเหยียบ ถ้าไม่ได้ปูก็คงไม่กล้าลงเหยียบนะครับกลัวผ้ายางขาด โอเคครับตอนนี้จะลองเปิดน้ำใส่แล้วนะครับ ครับตอนนี้ เปิดน้ำใส่แล้วนะครับ โดยใช้น้ำปรับ น้ำบาดาลนะฮะ สูบจากบ่อบาดาลขึ้นมา ครับผ้าก็จะผ้ายางค่อยๆตึง นะครับ ตามขอบตามอะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยจัด ให้เข้ารูปใหม่นะครับ เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวดู ข้างนอกก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จัดผ้าใหม่ ครับ บ่อเลี้ยงปลา ตั้งใจจะเลี้ยง ปลาหมอเทศนะครับ บ่อขนาด2 คูณ 4 เมตร ตั้งใจว่าจะลงปลาหมอเทศสัก 400 ถึง 500 ตัวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอดูตอนน้ำเต็มนะครับ ครับตอนนี้เปิดน้ำเข้า เรื่อยๆนะครับ ยังไม่เต็ม ครับผม ก็ ผ้ายางก็ตึงเรียบร้อยแล้ว จัดทรงเรียบร้อยแล้วครับจะประมาณนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บ่อเลี้ยงปลา ขนาด4 คูณ 2 เมตรนะครับ ก็ ผมใส่น้ำให้ประมาณ 20 เซนนะครับ ก็เตรียม หาปลาหมอ มาเลี้ยงนะครับ ก็เป็น บ่อผ้ายาง นะครับ เผื่อเป็นแนวทางให้คนที่ อยากจะ ทำบ่อเลี้ยงปลา ประหยัดงบนะครับ ราคาถูก ครับลงทุนไปประมาณ 500 บาทนะครับ โอเคครับ ครับผม ครับตอนนี้ก็ บ่อก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปูผ้ายางเรียบร้อยแล้วก็ ทำหลังคา ครับโครงไม้ไผ่แล้วก็มุงสแลนเอาสแลนเก่าๆนะครับอาจจะมีขาดบ้าง ตอนนี้ลมแรง <laughs> ตอนนี้ลมแรงมาก เติมน้ำแล้วก็ปล่อยปลาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นปลาหมอเทศ ขายบอกว่าปลาหมอเทศก็คือ ก็เอาเลยฮะ ตัวละบาท ปล่อยลงไป 400 ตัวฮะ แล้วก็ตายเยอะเหมือนกัน ผมใส่น้ำไปประมาณ 20 เซนครับ ก็ปล่อยปลาหมอตัวเล็ก ตัวเล็กมาประมาณตัวใบมะขามครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เลี้ยงครั้งแรกครับปลาหมอเทศ ต้องลองดู รอดูผลงานต่อไปครับ ขอบคุณที่ตามรับชมครับ